สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันศุกร์นะครับ วันท้ายสุดสัปดาห์ ลักษณะของ SET ก็เปิดกระโดดลงนะครับ ตอนนี้ก็ลบอยู่ หกจุดแปดจุดสองแปด แล้วก็ แปดจุดสองแปด แปดจุดแปดสอง นะครับ ขออภัยนะอ่าตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด จุดนะครับ เราเข้าไปดู SET กันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าจากการที่ดูแนวโน้มนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ก็ยัง SET ก็เป็นขาลงแน่นอนนะครับ sideway down นะครับ เนื่องจากว่าเราคิดว่าเขาจะไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมครับ ก็ประเด็นก็คือเขาข้ามเขาเข้าใกล้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไปแล้วนะ หมายความว่าเดิมทีจะไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ประเด็นก็คือเขาอยู่ใกล้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็คือเส้นเส้นตัวนี้ก็เป็นตัวบ่งบอกว่าจะขึ้นสูงสุดที่เท่าไหร่นะ ก็คือเส้น linear regression นี้นะครับ ประเด็นก็คือตอนนี้เขาขึ้นไปถึงเส้น linear regression แล้วเขาก็จะมีการย้อนลงมานะครับ ตามแนวแนวโน้มเดิมนะครับ ก็คือว่าเราจะไปแตะตัวเส้นตรงเส้น linear regression พอแตะเสร็จปุ๊บเขาก็จะหักลงนะครับ ก็จะไปแตะก็จะไปโน้มลงนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังคงไม่ได้ไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วนะ เนื่องจากว่าเขาขึ้นไปจุดสูงสุดแล้วนะ ก็คือจุดกรอบสูงสุดตรงนี้นะครับ ทีนี้เขาก็ค่อยๆโดดลงนะครับ ทีนี้พอลงเสร็จปุ๊บเขาก็จะ sideway ลงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงกรอบด้านล่างตรงนี้นะครับ น่าจะประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ สามสิบสอง นะครับแล้วก็อาจจะดีดขึ้นไปหรือจะลงต่อนั้นก็ยังไม่เป็นที่แน่นอนนะครับ แต่ประเด็นคือตอนนี้เขา sideway down ลงมาแล้วนะ เราที่สำคัญคืออยู่ต่ำกว่าอยู่ต่ำกว่ากึ่งกลางของ Bollinger Band นะครับ แล้วก็กำลังจะลงต่ำกว่าจุดกึ่งกลางของ Linear Regression นะครับ ตอนนี้ก็คือว่ามาชนกึ่งกลางตรงนี้ก็การเด้งขึ้นไป แต่ยังดีที่ยังอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันนะครับ พออยู่เหนือเส้นสองร้อยวันก็อาจจะให้เห็นว่าโอกาสนี้ยังคงมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไป ตอนนี้ก็คือเรายังคาดคะเนคาดการไม่ได้ แต่ถ้าว่าถ้าดูจาก อินดิเคเตอร์ก็จะเห็นว่าตอนนี้เขายังคงเป็นแนวโน้ม sideway down นะครับ ยืนยันด้วย อาร์ เอส ไอ นั้นอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็มี เอ็ม เอ ซี ดี นั้นเกือบจะแตะเส้น zero นะครับ ก็ ดี ไอ ลบนั้นอยู่เหนือกว่า เอ ดี เอ็กซ์ แล้วก็ ดี ไอ บวกนะครับ แล้วก็วอลุ่มนั้นก็บางเบานะครับ เป็นสีแดงนะครับ นักลงทุนต่างประเทศก็เทขายนะครับ มี วอลุ่มนิดหน่อยนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ก็คือจากเดิมที่เราคาดการณ์ว่าที่เขาจะไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็คือตามเส้น linear regression ขึ้นไปนะครับ ทีนี้ก็เขาก็จะยืดออกไปอีกหน่อยนะครับ ในการที่จะไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ทีนี้ก็มีการ sideway down ลงมานะครับ ให้ตรงนี้ก็คืออย่าให้ต่ำกว่าเส้นกึ่งกลางของ linear regression นะครับ ถ้าเกิดลงต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า ก็มีโอกาสที่จะลงไปที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด เอ้ย สี่สิบเจ็ด หรือ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก นะครับ ทีนี้จุดถัดมานะครับ ก็คือยังไงก็อย่าให้ลงต่ำกว่าตรงจุดตรงนี้นะครับนะครับ ก็คือ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด หรือต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยสี่ สี่สิบหก นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ก็ แน่นอนก็จะเป็นการชี้ชัดว่าจะต้องเป็น sideway down ลงมานะครับ อันนี้ก็คือการดูแนวโน้มของ SET นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูการสแกนหุ้น High Risk High Return ของเรานะครับ เราก็ไปดูที่เดาดูครับว่าจะมีเยอะหรือเปล่านะครับ คิดว่าจะเยอะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูกันเลยนะครับ มีหุ้นเข้ามาในการสแกนได้ ตัวนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ มีแค่ ห้า ตัวนะครับ ตอนนี้ก็คือที่ยังมีโอกาสที่จะเก็งกำไรกันนะครับ เดี๋ยวไปดูทีละตัวกันเลยนะครับ เข้าดูที่ condition กันก่อนนะครับ การตั้งค่านะครับว่าก่อนที่จะสแกนเข้ามานี่จะสแกนจากอะไรนะครับ ก็มี ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ ก็คือว่าไม่เกิน หนึ่ง บาทนะครับ แล้วก็ตั้งตรง Bollinger Band นะครับ อะไรพวกนี้นะครับ ที่การสแกนก็จะจากคลิปเดิมๆนะครับ ก็คือว่าจะต้องกดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ตรงที่ add city criteria นะครับ criteria นะครับ add criteria เข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกออกมาจะเป็นพวกนี้นะครับ ก็อยู่ในตัว criteria นี่นะครับ ก็หลายท่านก็ถามมาว่าเอามายังไงจะยังไงคือเราสอนไปก่อนหน้านั้นนะครับ หมายว่าเราบอกไปก่อนแล้วก็บอกวิธีการเอาเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะไม่กล่าวถึงเดิมนะครับ ก็กด save แล้วก็กด run screen ขึ้นมานะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ท่านที่สอบถามมาก็ต้องอาศัยความมานะพยายามนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ท่านได้มาเนี่ยท่านต้องกว่าจะรู้ถึงขั้นนี้ ท่านก็ต้องมีการเรียนรู้มาแต่ละ step มาแต่คลิปก่อนๆหน้านะครับ ว่ามายังไงมาแต่ละขั้นยังไงใช้โปรแกรมอะไร ก็มีคนถามเข้ามานะครับ ว่าใช้โปรแกรมอะไรก็นี่นะครับ ก็บอกอยู่เลยนะว่าก็คือ S Pen นะครับ โปรแกรมที่เราใช้ก็คือเขาจะมีสัญลักษณ์ของ S Pen อยู่นะ ท่านก็พอดูแล้วท่านก็ลองไป search ดูว่าในโปรแกรม iPhone เนี่ยมี S Pen นะครับ มีอะไรที่ขึ้นกับ S Pen หรือเป็นเกี่ยวกับ S Pen Mobile อะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องเลือกด้วยตัวเองนะครับ รู้ด้วยตัวเอง อันนี้ก็นิดหน่อยนะครับ ก็อยากให้ท่านได้ คือถ้าเป็นนักที่จะแสวงหาความรู้ เราต้องรู้ทุกอย่างจากเล็กๆน้อยๆจากสิ่งที่เราคิดหมายว่าสิ่งที่เราเห็นนะครับ คือต้องมีเขาเรียกอะไร ต้องมีเซนส์ ต้องค้นหาด้วยตัวเองนะครับ ต้องเรียนรู้นะครับด้วยตัวเองแล้วก็จับผิดด้วยตัวเองว่าไอ้เจ้าที่กำลังนั่งวิจารณ์หรือนั่งสาธยายอยู่นี่มีความรู้จริงหรือเปล่าแล้วผิดตรงไหนบ้าง จะต้องแซะให้ได้ว่ามันเอาความรู้มาแบบงูปลามา หลอกให้ฟังนู่นให้ฟังนี่หรือเปล่าอะไรเราก็พูดมั่วไปอะไรอย่างนี้นะครับเราทุกคนก็เราไม่ได้ว่ากันนะครับหมายว่าทุกคนต้องนั่งจับผิดกันให้ถูกนั่งจับจับข้อพิรุธกันให้ได้นะครับว่าสิ่งที่เราบอกไปนะมันมันผิดหรือว่ามันพลาดตรงไหนนะครับหรือไม่จริงตรงไหนฝากให้ทุกคนช่วยจับผิดด้วยนะครับว่าตรงไหนผิดตรงไหนถูกก็จะได้มาแก้ไขกัน หรือว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่านละกันนะครับว่าไอ้นี่มันโม้หรือว่ามันเป็นจริงหรือไปหรือยังไงมันมาหลอกลวงทำไม จริงๆก็คือว่าประสงค์ก็คือคลิปมันจะมีสาระแฝงแฝงอยู่ในนั้นนะครับ เราต้องค้นออกมาให้เจอนะครับ ต้องใช้ความคิดต้องใช้สิ่งที่ตื่นรู้ด้วยตัวเองนะครับ ถึงจะเป็นผู้ที่หาความรู้ด้วยตัวเอง เป็นผู้ที่รู้จริงนะครับคลิปนี้เข้ามาที่ตัว ดี วี แปด นะครับ เดิมทีนั้นก็ขึ้นไปอย่างสวยหรูนะ อย่างที่บอกไปอ่าอย่างที่เคยเรียนให้ทราบว่าหลังจากหุ้นอะไรก็แล้วแต่ที่ทำ new high นะครับ ในวันถัดมานั้นเขาจะต้องมีการขายทำกำไรนะครับ และประจวบเหมาะกับก็กระโดดลงนะครับ เพราะฉะนั้นมีการ panic กันนะครับ ก็เลยทำให้ราคานั้นตกลงมาอย่างมโหฬารอย่างอย่างตัวนี้นะครับ ก็คือเขาขึ้น ceiling มา สอง วันนะครับ ตัว DV8 นี่ก็คืออวันแรกขึ้น ceiling วันที่ สอง ก็ขึ้น ceiling แต่จากทั้งหมดที่เขาขึ้นมาก็คือจากตรงตรงจุดตรงนี้นะครับ ก็คือต้องนับไปประมาณเขาจะขึ้นไม่ถึงไม่เกิน ห้า ครั้ง ห้า หรือ หก ครั้งนะครับ มันขึ้นมา ห้า หรือ หก ครั้งต่อวัน ทุกวันเนี่ยก็ถึงถึงราคาก็ราคาก็เลยร่วงลงมา อันนี้ก็คือเป็นเป็นตามปกติอย่างที่จะเรียนให้ทราบไปแล้วนะครับว่าทุกครั้งที่มีการขึ้นไปของราคานะครับ ถ้าราคาสูงเมื่อไหร่นะครับเขาก็จะมีทางที่จะเป็น sideway down ลงมาอย่างนี้หมายความว่ามีการตกลงมาอย่างฮวบอย่างนี้นะครับ เนื่องจากเป็นการเทขายทำกำไรนะครับ ทุกคนก็จริงๆ ถ้าเกิดอยู่เมื่อวานก็ถ้าเกิดขายบริเวณนี้ก็ได้กำไรกันไปอย่างมากมายของทุกคนนะครับ เพราะว่าถ้าเรามีกำไรเรามีต้นทุนตั้งแต่ตรงจุด ศูนย์จุดหกห้า ตรงนี้ แล้วดีดขึ้นไปที่ หนึ่ง กว่านี้กำไรก็มโหฬารทำตลอดทั้งปีทำอะไรก็ไม่เคยก็คือจะไม่ได้ผลตอบแทนขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยู่แล้วก็ท่านก็มาถึงขนาดระดับจาก ศูนย์จุดหกห้า มาถึงตรง หนึ่ง นี่ก็ถือว่าต้องทำการขายแล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่ขายวันนี้ท่านก็อาจจะเป็นต้องมานั่งเสียดายว่าทำไมท่าน เคยกำไร สี่ห้าพันล้านต่อวัน แล้วทำไมกำไรแค่นี้ไม่ยอมรีบทำอะไรพวกนี้ก็อาจจะเสียใจกันไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแนวโน้มตัวเดิมนะครับ ก็คือว่าเขาลงมาแตะยังไงก็ต้องลงมาแตะจะไม่ต่ำกว่าตรงแถวๆเส้น linear regression นี้นะครับ เนื่องจากว่าการขอดเข้ามาของ Bollinger Band นะครับเราก็สยายขึ้นไปนะครับ แล้ววันนี้ก็คือประจวบเหมาะกับเซตกระโดดลงนะครับ ก็เลยทำให้ทุกอย่างนั้นเทขายลงมานะครับ แต่ก็ยังคงไม่ต่ำกว่าตัว linear regression นะครับ แล้วก็จะ sideway ขึ้นไปนะครับ ถ้าท่านที่เป็น วี ไอ นะครับ ท่านก็หน้าจอนี้แล้วก็ดูแค่นี้ก็จบไปนะครับ เนื่องจากว่าก็คือว่าเขาก็จะสวิงอยู่แถวนี้นะครับ ก่อนที่จะโยนตัวลงมาที่ ศูนย์จุดหกห้า แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปใหม่ เนื่องจากว่ากรอบจะ sideway up ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็อีกนานกว่าที่จะกลับขึ้นไปที่ หนึ่ง บาทแบบนี้นะครับ ก็เป็นโอกาสนี้โอกาสเดียวนะครับที่เขาขึ้นมาขนาดนี้นะครับ ฉะนั้นท่านที่ขายออกไปก่อนก็ยินดีด้วยนะครับ ท่านที่ขายไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับ ก็ถือว่าท่านสุดยอดนะครับ นับถือนะครับสำหรับท่านที่ยังคงเป็นเม่าอยู่นะครับ ก็ แสดงความยินดีด้วยครับ ท่านเป็นเม่าตัวจริงนะครับว่าเพราะว่าท่านไม่ยอมออกนะครับ แต่ท่านก็ยังสามารถที่จะได้คืนนะครับ หมายว่าท่านก็รอไปอีกประมาณปีหน้านะครับ อาจจะกลับมาที่ หนึ่ง บาทนะครับ ก็ไม่แน่ไม่แน่นอนนะครับ เราก็ดูที่ตัวสัปดาห์ของ week นะครับ เราก็ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ยังไงเขาก็ยังคงจะ sideway up ขึ้นไปนะครับ เดิมทีตัวนี้พุ่งขึ้นมาตรงนี้เราก็ลงมาอย่างนี้นะครับ ประเด็นก็คือก็นับไปอีกหลายสัปดาห์นะครับ กว่าจะกลับขึ้นมาที่ หนึ่ง บาท แต่เขาก็คงมีราคาค่อยๆมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตามเส้น linear regression นี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัว DV8 นะครับถัดมาฮะตัวนี้ Sideway Down นะครับจากกรอบของตัว Linear Regression นะครับตัว INGRS นะครับอันนี้ก็ประเด็นก็คือเขาก็จะลงมานะครับอาจจะลงมาแตะแถวๆตรงกลางตรงนี้ก่อนที่จะเด้งขึ้นไปก่อนที่จะเด้งไปที่กรอบด้านบนของ Linear Regression แถวๆนี้นะครับหุ้นตัวนี้ยังไงก็ราคาก็คงจะไม่เกิน ศูนย์จุดแปดแปด ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับราคาที่รับก็คือ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับราคาที่รับอันนี้จะเป็นเส้นจุดเทรดนะครับเป็นจุดแนวแนวรับนะครับก็คือว่าจะเป็นจุดต่ำสุดของที่ให้รอรับตรงนี้ก็คือเพราะว่ามันจะมีเวลากรอบกรอบราคาอยู่นะก็จะเป็นตัวนี้ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้าตัวที่หกนะครับเพราะฉะนั้นกรอบวันนี้ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด ก่อนที่จะจะเด้งขึ้นไปให้ท่านได้กำไรตรงประมาณ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับอันนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะครับที่เขาจะเป็น line trade เดิมเขานะครับก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตรงนี้นะครับเป็น line trade เดิมนะครับเพราะฉะนั้นราคาจะเหวี่ยงตั้งแต่ ศูนย์จุดแปดแปด ถึง ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับถ้าเกิดเป็นกำไรระยะสั้นนะแต่แนวโน้มระยะยาวคือ sideway down นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ท่านก็ดูแล้วกันนะครับว่าท่านอยากจะได้กำไรถ้าอยากได้กำไรก็ต้องออกไปซื้อตัวใหม่นะครับแต่ถ้าไม่อยากได้กำไรท่านก็ถือยาวไปนะครับเขาก็จะราคาก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับคือถ้าท่านถือยาวไปราคาจะลดลงไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็รอรอพิสูจน์กันดูได้นะครับถ้าท่านไม่เชื่อนะครับท่านก็ถือยาวไปเลยครับราคาก็จะลดลงไปเรื่อยๆท่านก็จะขาดทุนไปเรื่อยๆอันนี้คือให้ท่านพิจารณาดูนะครับตัวต่อมาครับ AJA ตอนนี้นะครับราคากำลังพุ่งขึ้นนะครับ AJA นะครับตอนนี้ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับเนื่องจากว่า Bollinger Band คอร์ดเข้าตัวเข้ามานะครับแล้วก็ลักษณะราคาก็วันนี้ก็มีการล่วงจากราคา SET ที่กระโดดลงนะครับมีการตกตกใจกันเล็กน้อยนะครับแต่ประเด็นก็คือเป็นจุดสำคัญที่ทุกคนตกใจคือในจังหวะที่ทุกคน panic กันเราก็ซื้อของในราคาที่ถูกนะครับก็คือถ้าเราเข้าทุนเราเข้าเท่าเข้าทำทุนอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดหกแปด หรือ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับหรือ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับท่านเข้าทุนที่ตรงนี้นะครับแล้วแต่สิ่งที่ท่านจะได้รับตอบกลับคืนก็คือราคา ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับก็คือตอนนี้เราเข้าที่ ศูนย์จุดหกเจ็ด หรือ หกแปด แต่สิ่งที่ได้กลับคืนก็คือกำไรที่ประมาณ ศูนย์ คือเป็นแนวเส้นเดิมเป็นแนวเทรดเดิมที่เขาจะดีดดีดดีดกลับขึ้นไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นอยู่ในแนวโน้มของตัว linear regression ตัวนี้นะครับคือกรอบตัวนี้ก็บอกว่าเป็น sideway up ขึ้นไปเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือถ้าลงทุนตรงที่ ศูนย์จุดหกแปด หรือ หกเจ็ด ท่านก็จะได้กำไรกลับคืนมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นกำไรเบื้องเบื้องต้นนะครับเป็นแนวโน้มเบื้องต้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ดีนะครับสำหรับ AJA นะครับตอนนี้ก็คืออยู่ในโซนบนนะครับก็คืออยู่กรอบด้านบนเส้นบนของ Bollinger Band นะครับแล้วแถมมีตัว Parabolic รองรับอยู่ด้านล่างแล้วอยู่ในกรอบของตัว Linear Regression นะครับเพราะฉะนั้นราคาก็จะต้องไปที่ ศูนย์ ศูนย์จุดเจ็ดแปด แน่นอนนะครับฉะนั้นตัวนี้ให้ท่านพิจารณาดูนะครับว่าท่านจะยอมรับหรือเปล่ากำไรแค่ประมาณไม่กี่จุด แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเราเล่นหุ้นขนาดไม่เกินหนึ่งบาทนี้นี่คือกำไรมโหฬารนะครับจากตรงนี้ขึ้นไปนะครับอย่าอย่าดูไปเล่นๆนะครับอันนี้คือกำไรของจริงนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับท่านก็พิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่านะครับก็พิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับจริงหรือเปล่าต้องมารอติดตามกันต่อไปนะครับส่วนตัวนี้นะครับอตอนนี้ราคาก็ไหลลงมาเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว TRC นะครับหลังจากที่ขึ้นไปชนกรอบด้านบนนะครับก็คือราคาขึ้นไปที่ ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้าห้า ศูนย์จุดห้าหก นะครับ อันนี้คือกรอบด้านบนที่ของตัว Bollinger Band แล้วก็ Linear Regression นะครับอยู่นะครับ ตอนนี้ราคาจะร่วงตกลงมานะครับกำลังตกลงมาถึงเส้นกึ่งกลางของตัว Bollinger Band นะครับจากนั้นก็ต้องดูว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าราคามันต่ำลงมาตกลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาชนตัวตัวพาราโบลิกตรงนี้นะครับแล้วพาราโบลิกกลับขึ้นไปด้านบนนั่นก็หมายว่าก็เป็นขาลงคือเขาจะลงมาอยู่ในกรอบเป็นขาลงตรงมาตรงนี้นะครับก็คือจะตกลงมาที่ ศูนย์จุดสามหก อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะดีดขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เห็นแนวนี้เราก็รอรับที่ ศูนย์จุดสามหก ได้เลยนะครับเราก็รอรับที่ประมาณนี้นะ ศูนย์จุดสามหก ศูนย์จุดสามเจ็ด นะครับก่อนที่เขาจะดีดกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเจ็ด ทีนี้ราคาก็จะค่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ก็เป็นแนว วี ไอ ก็คือว่าถ้าเกิดท่านซื้อไปแล้วท่านไม่ต้องเทขายออกหรือว่าไม่ต้องทำอะไรมากมายก็แค่รอรอดูรอรอรู้ว่ายังไงราคาต้องมาที่ ศูนย์จุดสามเจ็ด อยู่แล้วนะครับนั้นถ้าเกิดท่านเข้าตั้งแต่ ศูนย์จุดสองศูนย์ ท่านก็รอได้เลยนะครับยังไงมันก็ต้องกลับมาที่ ศูนย์จุดสามหก แต่ประเด็นพอกลับมาเสร็จแล้วเวลาที่เขาจะดีดกลับขึ้นไปนี้ท่านก็ลงทุนเพิ่มเข้าไปนะครับหมายว่ารอซื้อเพิ่มต้นทุนตอนราคาที่ ศูนย์จุดสามหก แล้วก็เขาก็จะไหลราคาขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ อันนี้ก็ถือว่าพอถึง ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ท่านจะขายหรือท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณานะครับว่าพอราคามันจะไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ศูนย์จุดแปด ศูนย์ อะไรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตัว TRC เขามาจากราคาต่ำๆนะครับ TRC นี่มาจากแต่ราคาน้อยๆเลยนะครับดูนะราคาน้อยๆสิบ บาทไอ้ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ อะไรพวกนี้นะครับเราก็ค่อย sideway ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วแต่ประเด็นก็คือสังเกตว่าเขาอยู่ในกรอบนะครับอยู่ในกรอบตัวนี้นะกรอบ linear regression นะครับตัวนี้ขึ้นไปถึงจุด linear regression ก็ sideway มาเรื่อยๆจนมาชนด้านล่างตัวนี้ก็ถือว่าทีนี้พุ่งขึ้นไปนะครับตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกถึงอาการจะพุ่งขึ้นไปของหุ้นดูง่ายๆครับปกติเราก็จะดูว่ามันจะ sideway มาสามเดือนหรือยังคือจากจุดนี้ถึงจุดนี้สามเดือนหรือยังแล้วเขาก็จะค่อยพุ่งขึ้นไปตัวนี้ทีนี้เราก็จะไป apply ในอนาคตเราก็จะหาหุ้นแบบนี้นะครับก็คือว่าพอมาถึงจุดนี้ปุ๊บเขาจะมีอาการพุ่งขึ้นไปแล้วประเด็นสำคัญเราก็ต้องดูที่ตัว linear ไอ้ Bollinger Band นะครับว่าเขาบีบตัวเข้ามาด้วยนะครับแล้วราคาอยู่โซนบนของ Bollinger Band พร้อมจะดีดตัวพุ่งขึ้นไปนะครับ ทีนี้เราก็จะแอปไป apply ในหุ้นที่เราจะรู้ว่าตัวไหนจะพุ่งขึ้นหรือไม่พุ่งขึ้นนะครับ เราก็ต้องดูจากตัวการบีบตัวเข้ามาของ Bollinger Band นะครับ การดูหุ้นลักษณะของเราก็จะเริ่มแม่นยำขึ้นเรื่อยๆนะครับ วิธีการก็จะค่อยๆแม่นยำขึ้น เนื่องจากว่าของหุ้นก็มีให้เราเห็นนะครับ ส่วนกรอบที่จะพุ่งขึ้นไปเราก็รู้แล้วว่ามี Bollinger Band นั้นบีบตัวเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็ sideway ขึ้นไปชนด้านบน พออยู่ชนด้านบนเสร็จเขาก็จะ sideway ลงมาด้านล่าง ช่วงที่เขา sideway มาก็นับไป สามสิบ วัน หมายความว่าสามเดือนนะครับ ก็คือจากตรงนี้ถ้าดูลักษณะมาถึงชนกว่าจะชนตรงนี้เป็น สาม เดือนนะครับ ก็นับไป สาม เดือน แล้วก็เขาก็จะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับตรงนี้นะครับก็เหมือนกับตัวเดิมตรงนี้ สาม เดือนแล้วก็จะพุ่งขึ้นไปอีกเราก็จะ sideway อยู่ด้านบนอยู่ในกรอบด้านบนสักพักก่อนที่จะ sideway มาด้านข้างเราก็ไปชนไปชนอีกฝั่งหนึ่งไปชนจุดจุดจุดเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็พุ่งขึ้นไปนะครับนี่คือจุดที่เราจะต้องเข้านะครับแต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดท่านก็ลงทุนได้ตรงนี้ท่านก็ปล่อยเขา take profit run ไปเรื่อยนะครับท่านก็ยินดีกับคนที่ได้การพุ่งขึ้นไป แล้วก็ซื้อหุ้นตัวอื่นนะครับ แต่เราก็เป็นนักลงทุน วี ไอ แล้วก็ถือยาวไปนะครับ จากจุดนี้ถึงจุดนี้ไปนี่ก็คือว่านักลงทุน วี ไอ แม้จะได้กำไรแต่ประเด็นคือใช้ระยะเวลาทิ้งไปเป็นนานมากนะครับ แต่ประเด็นถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนระยะสั้น เรารู้แล้วว่ากรอบนี้ขึ้นไปถึงตรงนี้เราทำกำไรเท่าไหร่นะครับ เราก็ขายออกไปซะเราไปซื้อตัวใหม่ เราก็ไปทำกำไรต่อเราไปซื้อตัวใหม่ทำกำไรต่อ แทนที่เราจะมานั่งรอจากตรงนี้ถึงจุดนี้กว่าเขาจะขึ้นไปตรงนี้ เราปล่อยไปเป็นปีกว่าจะได้กำไรนะครับ แต่ประเด็นคือมันได้จริงนะครับ แต่ประเด็นคือว่าพอถึงจุดนี้เขาได้กำไรเขาไม่ซื้อไม่ขายบ่อย เขาก็จะได้กำไรในจุดจุดหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเราขายเมื่อกำไรมันสูงสุด แล้วเราก็ไปเล่นตัวอื่นที่เป็นลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้เป็นเขาเรียกเป็นอ่าเป็นเทรด trader ใช่ไหมครับ เป็นนักเทรดรายวันหรือเป็นนักเทรดระยะสั้นอย่างนี้ มันจะได้กำไรเป็นทบๆๆเข้าตัวหุ้นมันมี แปดร้อย ตัวในในตลาดหุ้น แต่ละตัวมันก็จะขึ้นขึ้นแบบนี้ตายหุ้นมันจะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ทุกตัว เพราะฉะนั้นพอเรารู้ตรงนี้เราก็จะเป็นคนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ใน สิบเปอร์เซ็นต์ใน สิบเปอร์เซ็นต์ที่เป็นเทรดเดอร์เราเราจะได้กำไรทุกวัน แนวโน้มการสร้างสร้างสร้างตัวตนของทุกคนนะครับ นี่คือจุดที่จะเริ่มต้นเป็นการสร้างตัวตนของแต่ละคนของทุกวัน ทีนี้มาดูตัวถัดมานะครับตัว News ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตอนนี้ราคาขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ เห็นไหมว่าราคาขึ้นมาที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หก เดิมทีเนี่ยราคามาจาก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ราคามาจาก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ พอเขาอยู่ในกรอบตัวนี้นะครับ เราก็จะรู้แล้วว่าเขาจะเด้งกลับขึ้นไปตรงไหนนะครับ พอพอขึ้นมาปุ๊บเขาชนตัวนี้เสร็จเขาก็จะ sideway มาเรื่อยๆนะครับ sideway เดินข้างเรื่อยๆ จนกระทั่งมาชนตรงจุดตรงนี้นะครับ พอก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปก็คือตัว Bollinger Band จะบีบตัวเข้ามาก่อนนะครับ Bollinger Band จะบีบตัวเข้ามา พอ Bollinger Band บีบตัวเข้ามา แล้วราคาก็จะค่อยๆดีดตัวขึ้นไปตามเส้นของ Bollinger Band ยืนเหนือตรงกลางของตัว Linear Regression ตรงนี้นะครับพอยืนเหนือตรงกลางเสร็จปุ๊บราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับไปชนกรอบด้านบนเราก็จะ sideway ด้านข้างไป ตัวนี้ก็เป็นแนวโน้ม sideway up นะครับแต่ตัวนี้เป็นที่น่าจะเป็น วี ไอ ได้อย่างสวยงามเนื่องจากว่าเขาใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็คือจากตรงนี้เราก็ sideway มาชนตรงนี้ เราก็ sideway ขึ้นไป นะก็พุ่งขึ้นไปนะครับเขาไม่เรียกว่า sideway เขาเรียกว่าพุ่งขึ้นไปดีกว่า เพราะว่ามันใช้ระยะสั้นนะครับพอพุ่งขึ้นไปชนด้านบนเขาก็จะ sideway มาด้านข้างนะครับ sideway มาด้านข้างเสร็จก็จะมาชนตรงนี้ก็จะดีดพุ่งขึ้นไปอีกตัวนี้น่าสนใจนะครับ ตัวนี้น่าสนใจก็คือน่าจับตามองว่าตัว News ตัวนี้มีโอกาสที่จะดีดราคาขึ้นไปนะครับถือว่าถ้าเข้าถือเข้าต้นฝากต้นทุนตรงนี้นะครับที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์หก ตรงนี้นะครับคือราคาที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตรงนี้ ก็ยังมีคงมีโอกาสที่จะเก็งกำไรให้เขาดีดขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับ แล้วพอหลังจากที่ขึ้น ศูนย์จุดศูนย์เก้า เสร็จราคาในการดีดมันจะขึ้นอย่างคล่องตัว เพราะว่าตอนนี้มันจะมีแค่ สาม ช่องก็คือ ราคาก็จะมีแค่ สาม ช่องก็คือช่องการขึ้นของราคาจะมีอยู่ สาม ช่องเห็นไหมสามช่องนะครับคือพอพอขึ้นขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด มันก็จะขยายช่องราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ สาม สี่ ห้า ช่องขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในตัวของวอลลุ่มตัวที่เป็นป้องกันตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือฝั่งนี้รอรับอยู่มากมายนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นี่แล้วก็จะยังไงก็จะดีดบังคับให้มาที่ ศูนย์จุดศูนย์หก พอ ศูนย์จุดศูนย์หก ก็จะมีคนใช้วอลลุ่มใช้การซื้อร้อยหนึ่งหรือ ห้าร้อย ร้อยวอลลุ่มนะครับแต่ก็คือแหย่เข้าไปนะครับให้ราคาพุ่งขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด แล้วทีนี้ในวันถัดไปเดิมเขาก็ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ก็จะมาหมุนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับ ราคาก็จะค่อยๆไหลขึ้นไป อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการทำกำไรของตัวหุ้นขนาดเล็กนะครับ แต่ประเด็นนี้ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือข่าวของตัวนี้จะต้องมีมีข่าวดีๆเข้ามานะครับ คือต้องมี story นะครับ ต้องมี story ที่ดี มีการดำเนินงานที่เป็นประโยชน์ มีอะไรเกิดให้แก่สังคมนะครับ ข่าวนี้ก็ต้องคือเจ้าของหุ้นนี่ก็จะต้องมีความเขาเรียกอะไรต้องต้องตื่นรู้ว่าทันทีเราจะต้องสร้างอะไรให้มีมูลค่ากับบริษัทของเราเพื่อที่จะพยุงราคาให้ดันขึ้นไปตรงนี้ ซี อี โอ ตัวนี้ต้องต้องมาดูนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องต้องสร้างข่าวต้องใช้โซเชียลหรือใช้สื่อทั้งหมดที่ท่านมีเพื่อมาทำให้ราคานั้นพุ่งกระโดดขึ้นไปให้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็อย่างเช่นว่า News Network Corporation ได้ร่วมมือช่วยสนับสนุน Binance แล้วก็ร่วมมือช่วยสนับสนุน ซี เอส บี เอ็กซ์ ร่วมมือกับ Bitkub เลยก็เลยทำให้ กระจายข่าวเป็นผู้กระจายข่าวสำคัญให้กับทั้งสองหุ้นทั้งสองนี้เข้าไปในมีสื่อเข้าไปอะไรพวกนี้คือต้องประมาณนี้นะครับ แล้วก็จับจุดนี้ให้เป็นประเด็นให้มีให้มีคุณประโยชน์กับ News Network Corporation ตัวนี้ แล้วทีนี้ราคาทุกคนก็รู้ทุกคนก็เข้าใจโอ้โหว่าตัวนี้เป็นตัวแกนทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรเลย แค่อาศัยสื่อเข้ามาประโหมประโคมข่าวเข้าไปแค่นั้นเองราคาก็จะพุ่ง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 ขึ้นไปนี่นะครับประมาณประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณาดูนะครับว่าถ้าพูดดูแล้วมันไม่น่าจริงท่านก็อย่าเชื่อนะครับ channel นี้ก็แค่มาดูเอาความสุขนะครับว่ามีความสุขในการดูในมีมี curve มีอะไรให้ท่านดูก็ท่านก็มีความสุขนะครับเราก็เข้ามาฟังแนวโน้ม วิธีการที่จะปรับเปลี่ยนธุรกิจ business ของตัวเองนะครับว่าถ้าเกิดเราเอามาใช้กับ business ของเรา ถ้าท่านว่าท่านเป็น ซี อี โอ หรือเป็นอะไรท่านเข้ามาฟังแล้วท่านก็ไปดัดแปลงปรับประยุกต์คือให้มันเกิดมูลค่าให้กับ business ของตัวเอง ท่านก็อาจจะได้ประโยชน์ขึ้นมาหรือไปทำอะไรที่มันมีคุณประโยชน์ให้กับตัวท่านเองนะครับเราก็เอาไปรับไปปรับใช้กับตัวเอง หรือไปถ้าท่านไม่มีธุรกิจอะไรท่านก็มาปรับใช้กับตัวท่านเองว่าถ้าเกิดท่านใช้แนวโน้มแนวคิดแบบนี้เพื่อให้คนอื่นมองเราในแง่ดี พอมองเราในแง่ดีเสร็จทุกคนก็เชื่อถือพอทุกคนเชื่อถือเสร็จทุกคนก็มาขอคำปรึกษาหรือขออะไรทั้งสิ่งต่างๆนานาในตัวท่านเองท่านก็จะมีมูลค่าเพิ่มให้กับตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะถ้าเป็นเพื่อนฝูงก็อาจจะโยนโดนเพื่อนฝูงชวนไปชิมชวนไปกินอะไรของดีๆอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ทิ้งไว้ท่านเป็นเป็นข้อคิดนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับสิ่งที่จะได้จากคลิปนี้นะครับถ้าเกิดท่านเห็นว่าดีก็กรุณาแชร์แล้วก็ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วพบกันในคลิปถัดไปขอบพระคุณสำหรับท่านที่กรุณาสมัครเข้ามาเป็นสมาชิก Channel นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ท่านเล็งเห็นความสำคัญนะครับยังไงก็จะค้นหาวิธีการพาสาระดีๆมาให้ท่านได้ซึมซับได้รับทราบแล้วก็เป็นประโยชน์แก่ตัวท่านเองแล้วก็วงตระกูลของประเทศไทยของเรานะครับยังไงก็ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ